ครับก็ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมครูบอยนะแอดมินสกาย วันนี้ก็จะมาประชาสัมพันธ์นะครับข่าว การจ้างเหมานะเรียกจ้างเหมาพนักงาน ราชการเฉพาะกิจนะฮะ1 ปีจ้าง1 ปีนะครับ ก็ จำนวน 10,000 อัตรานะครับเป็นเวลา1 ปี นะครับก็จะกระจายไปอยู่ตาม ภูมิภาคต่างๆนะครับทั้ง76จังหวัด นะวันนี้ก็จะมา นะครับสำหรับนักพัฒนาชุมชนนะครับก็จะรับ5 อัตรานะครับ หรือ6 อัตรานี่แหละของจังหวัดสุรินทร์ก็จะมาแชร์นะครับ ความรู้แล้วกันนะครับก็ผมก็มีเพื่อนในสายงานก็ เขาก็จะบอกว่าให้แบบเหมือนให้เตรียมไว้แต่เนิ่นๆนะครับผมก็เลย เนี่ย มาทำคลิปนะครับแนะนำ ก็คืออันนี้นะครับเป็นหลักเกณฑ์วิธีการคัดเลือกนะครับก็คือจะเป็นการ ไม่มีเขียนอะไรทั้งนั้นนะครับก็จะเป็นการแบบยังไงสัมภาษณ์ 100% interview อะไรประมาณเนี้ย interview ก็คือการสอบสัมภาษณ์แบบ มี portfolio นะฮะที่เรารู้กันก็คือภาคคอ นั่นแหละ ก็จะเป็นภาคคอนะครับก็จะเป็นการสัมภาษณ์รายบุคคลเนี่ยคะแนนเต็ม30คะแนนนะครับแล้วก็ portfolio เนี่ย70คะแนนก็จะเป็น100นะครับคนที่ผ่านเกณฑ์นะฮะต้องไม่ต่ำกว่า60นะครับเป็นมาตรฐานของการสอบราชการไทยอยู่แล้วนะครับ 6.1 ก็คือเป็นการประเมินนะครับบุคคลเพื่อ พิจารณาความเหมาะสมกับตำแหน่งที่สมัครก็คือจะเป็นแบบ นิสัยนะฮะอุปนิสัยการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าปฏิญาณไหวพริบ ต่างๆคุณธรรมจริยธรรมนะฮะทักษะ สมรรถนะ นะครับความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะฮะ การพัฒนาเท่ากับความสร้างสรรค์ความสร้างสรรค์เท่ากับการพัฒนานะครับก็ เป็นวลีหากินนะครับในการไป สอบสัมภาษณ์ พวกนักพัฒนาชุมชนนะครับเขาก็จะ เน้นพูดคำนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น จะถามนะครับเกี่ยวกับ เนี่ยนักพัฒนาชุมชนเนื้อหา detail มีอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้ถ้าไปอยู่ภูมิภาคก็เขาก็น่าจะถามเรื่องโคกหนองนาเยอะหน่อยนะ เพื่อนๆก็ เกริ่นไปนะฮะเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่30 30 30 10อะไรอย่างเงี้ยก็พูดประมาณนี้ต่อมาการทำพอร์ตเนี่ยเป็นทีเด็ดของ นะผมชอบนะที่กำหนดไว้เลยว่าไม่เกิน5หน้านะครับ เพราะว่า คือจะบ่งบอกถึงใจความสำคัญของท่านจริงๆนะครับ คือเนี่ยเขาบอกเลยหน้าที่1ใส่อะไรก็คือประวัติส่วนตัวนะครับ คุณชื่ออะไร นายอะไร เดลต้านามสกุลอัลฟาอะไรเงี้ยนะฮะช่วงนี้กำลังฮิตอยู่นะฮะ โควิด -19 แต่อย่าไปชื่อเลยชื่อนี้ไม่ดี นะครับก็ประวัติการศึกษานะครับ ก็ แล้วแต่ ท่านเลยผมก็เอาตั้งแต่นั่นแหละ ประถมมัธยม มหาลัยนะครับ ผมเนี่ยเรียนรามคำแหงนะครับ ลูกพ่อขุน ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะลูกพ่อขุน เราก็สายราชการเต็มที่เลย ต่อมานะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมนะฮะหรือประสบการณ์การทำงาน experience นะครับ ที่เป็นประโยชน์กับตำแหน่งที่สมัครนะอันนี้สมัครนักพัฒนาชุมชนก็ต้องกรอกข้อมูลจปฐเป็นกรอกข้อมูลกจช2คเป็น ใช้ TP Map เป็นอะไรประมาณเนี้ยคือ ที่แบบ คาดการไว้นะ แล้วก็แบบ ประมาณเนี้ยเพราะว่ามันทำงาน ในอำเภอไงอำเภอมันจะ ไม่เหมือนท้องถิ่นนะอำเภอมันจะทำพวก ที่มันกึ่งคล้ายๆส่วนกลางเลย ก็จะเป็นเนี่ยที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้กจช2คจปฐเนี่ย ท่านได้ทำพวกโอท็อป พวกชมรม อะไรที่มันดูยิ่งใหญ่อะ พวกจังหวัดอำเภอจะได้ทำแต่อปทเนี่ยก็จะทำพื้นฐานนะพวกเบี้ยยังชีพเงินสงเคราะห์บุตรบัตรผู้สูงอายุอะไรเงี้ยจะได้ทำทรงนี้ งานหยิบย่อยที่มันจุกจิกกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยนะครับ ต่อมาก็เป็นผลงานหรือรางวัลนะครับ ที่เคยได้รับในขณะที่กำลังศึกษาอยู่ หรือในขณะนั้น อันนี้คือเขาโอเพนพอสมควรนะสำหรับ นักศึกษาที่จบใหม่เนี่ย คือทุกคน เท่ากันนะครับเพื่อนๆอย่าไปกลัวว่าแบบเอ้ย ไอยังไม่มีประสบการณ์ทำงานไปสมัครแล้วมันจะได้เหรออะไรเงี้ยคือเขาจะเน้นเด็กจบใหม่ซะส่วนมากเด็กจบใหม่สมัยนี้เก่ง นะครับ เพราะว่า สำหรับผมเนี่ยเรียนรามเนี่ยแม่งส่วนใหญ่เรียนไปทำงานไปทุกคนอะพอจบปุ๊บเนี่ยมีประสบการณ์การทำงานเพียบนะครับ แต่ท่านที่เรียนโดยตรง 100% เนี่ย ก็สามารถ พูดได้ว่าแบบ เราเคยทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชน หรือกิจกรรมเกี่ยวกับพัฒนามหาลัยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็นข้อ 5 ข้อ 5 ก็คือเหตุผลและความสนใจที่เลือก สมัครในตำแหน่งที่สมัครเข้ารับการประเมิน อันนี้อยู่ที่ดุลยพินิจของท่านนะครับ ก็จะเป็น เขาก็จะถามแล้วว่าเอ้ย ทำไมถึงสนใจสมัครนี้เนี่ยถ้าผมเป็นกรรมการผมถามแค่เนี้ยพอ ทำไมถึงสนใจสมัครในตำแหน่งนี้ท่านก็ต้องตอบ ด้วยหลักการและเหตุผลข้อเท็จจริงต่างๆนะเหมือนการเขียนโครงการนะการตอบ คำถามเนี่ยก็ต้องเริ่มจากชื่อโครงการเนี่ยตำแหน่งนี้นักพัฒนาชุมชน และหลักการอะไรก็นั่นแหละท่านก็อ้างอิงไปแบบ อะไร หลักการพัฒนาชุมชนก็จะเป็นการให้การศึกษาชุมชนสำรวจชุมชนอะไรพวกเนี้ยท่านต้องยก หลักการและวิธีการพัฒนาชุมชนมานะครับ ประมาณนั้น นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับหวังว่า จะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ ผู้บอยนะก็ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับก็ ขอบคุณเพื่อนๆกลุ่มติวนักพัฒนาชุมชนทุกคนนะที่ โอ้โหดัน ช่อง Facebook ผมเนี่ยจนทะลุ 1,000 คนแล้วนะครับโดยใช้เวลา3 เดือนนะก็ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีนะครับแล้วเจอกัน ที่เส้นชัย จุ๊บๆ